ใครชอบฟังเพลงเล่นเกม หูฟังรุ่นนี้พี่เอกบอกเลยว่าใช่เลย driver ขนาด 40มิลลิเมตรตัดเสียงรบกวนได้ถึงลบ 40 เดซิเบล แบตอึดเล่นนานได้ถึง 94 ชั่วโมง มี LDAC ถอดรหัสเสียงบอกเลยว่าเสียงคมกริบ นี่ครับ Edifier W830NB หูฟังครอบหูแบบไร้สาย ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงและเล่นเกมโดยเฉพาะเลย และพี่เอกมีโปรโมชั่นส่วนลดท้ายคลิปด้วยนะ หูฟังครอบหูไร้สาย Edifier W830NB มี driver ขนาดใหญ่มากนะครับ 40มิลลิเมตรและโครงสร้างอะคูสติกอิสระ รองรับการถอดรหัสแบบ LDAC เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบดิจิตอลไฮบริดนะครับที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้ว สามารถลดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึงลบ 45 เดซิเบลนะครับเพิ่มขึ้นถึง 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รองรับโหมด ANC ถึง 4 โหมด เชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน โหมดฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟัง Ambient Sound อันนี้ช่วยให้เราสามารถเลือกฟังเสียงรอบข้างได้ด้วย เสียงรอบทิศทางระดับโรงภาพยนตร์เลย แบตเตอรี่ความจุขนาดใหญ่ในตัวนะใช้ได้นานถึง 94 ชั่วโมงเมื่อปิดระบบ ANC รองรับการชาร์จเร็วนะครับ การใช้งานสูงสุด 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จเพียงแค่ 10 นาที เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน Deep Neural Network ช่วยให้เราคุยโทรศัพท์ได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ในสถานที่ที่มันเสียงดัง นุ่มสบายนะครับตรงที่คาดศีรษะได้ด้วย น้ำหนักเบามากอยู่ประมาณแค่ 265 กรัมแค่นั้นเอง พับเก็บได้เหมาะสำหรับการพกพามากๆ รองรับบลูทูธ 5.4 เชื่อมต่อเสถียรและราบรื่นเมื่อฟังเพลง ประชุมออนไลน์และการโทรศัพท์ มี Equalizer ในแอปพลิเคชัน Edifier Connect สามารถปรับ Equalizer เนี่ยด้วยตัวเองตามใจชอบได้เลย มี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็ที่สำคัญนะครับ รับประกัน 1 ปี พี่เอกว่านะเหมาะมากๆกับคนที่ชอบฟังเพลงหรือเล่นเกม หรือทำกิจกรรมต่างๆ ขอบอกเลยว่าเสียงดีเวอร์ เรื่องเบสนะครับไม่ต้องห่วงแน่นแบบตึ๊บๆ แล้วก็เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยชัดเจนมากๆครับ อันนี้ยกนิ้วให้ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ Edifier ลดจัดหนักแบบจัดเต็ม 9.9 นี้ครับ ราคาโปรโมชั่นช่วง 9.9 นะครับ ลดเหลือเพียงแค่ 2,299 บาท จากราคาเต็มนะ และที่สำคัญนะครับ มันยังลดได้อีกนะ โดยการใช้โค้ดของช่องพี่เอกวิทย์ในช่องทางออนไลน์ นี่ครับ อันนี้เลย รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 300 บาท ใครอยากได้นะครับ พิกัดที่ตะกร้าเหลืองเลยครับ อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับ พี่เอกใช้พี่เอกชอบ พี่เอกบอกต่อไปครับ